สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับ Nunny NB Channel นะคะทุกคน ก็มาในคลิปสั้นๆนะคะ วันนี้จะมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมคนไทยในต่างแดนถึง เวลากลับไทยถึงหอบ ของกินมาเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะใบมะกรูดนะคะ ซึ่งตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่หอบมาเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะใบมะกรูด แต่ว่าเราตากแห้งมาเนาะ ซึ่งวันนี้มีคำตอบนะคะว่าทำไม มาดูเลยจ้ะ เต้นแทน ราคาอยู่ที่ อันนี้ใบมะกรูดนะคะ เป็นใบมะกรูดแช่แข็งนะคะ ซึ่ง เราตากมาเนี่ย กินไปได้เกือบ2 ปีนะเผอิญว่ามันหมดแล้ว แต่คุ้มค่ามากเลยนะคะ ใบมะกรูดตากแห้งอะ่ะ แต่ว่านี่คือราคาที่เราไปสอยมา2 ออย 2 ยูโร 50 ตีเป็นเงินไทยประมาณ ตอนนี้เรทไทยมัน 38 กว่าๆตีไปเกือบ100นะคะ ตีเป็น100นะ เนี่ยแพ็คเนี้ย เดี๋ยวจะขึ้นราคาให้นะคะว่าเรทเงินมันอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวจะบวกลบคูณหารให้ อันนี้คือใบมะกรูดนะคะทุกคน นี่100ข่อยซื้อได้เป็นต้นได้อยู่บ้าน และใบกระเพรา2 ออย 70 100นะคะเนี่ยแพ็คเนี้ย แพ็คนี้ตีเป็น100นะคะทุกคน เบิง100ข่อยซื้อได้เป็นสวน <laughs> นี่คือสาเหตุที่ทำไมเราถึงหอบ เครื่องปรุงมาจากเมืองไทยต่างๆนานา แต่ของเราอ่ะ พวกเนี้ยมันก็พวกกะเพราอ่ะมันก็ซื้อได้อยู่ แต่ใบมะกรูดเนี่ยเราเป็นคนที่ชอบกินใบมะกรูดเวลาต้มยำแกงเขียวหวานนี่ก็คือใส่เยอะๆมันหอม น้ำยาขนมจีน เป็นคนชอบกินน้ำยาขนมจีนจะใส่ใบมะกรูดเยอะมาก ต้มยำก็จะใส่เยอะมาก นี่แหละเป็นเหตุผลที่ทำไมถึงหอบมากันนะคะทุกคน ก็ มาอธิบายให้ฟังแบบคร่าวๆนะคะ มาแบบคลิปสั้นๆเนาะวันนี้ ก็ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไป เตรียมของแล้วก็จะกินข้าวแล้วก็เตรียมของเยอะแยะมากมาย ซึ่งซื้อไอ้นี่มาด้วย ปอบแผ่นปอบเปี๊ยะมาด้วย วันเสาร์นี้มีนัด ไปกินข้าวนะคะ เพื่อนเชิญไปกินข้าวที่บ้าน ก็จะทำปอเปี๊ยะ ไปสมทบนั่นเองนะคะ เขาจะทำกับข้าวให้กินนั่นแหละ แต่เราจะทำปอเปี๊ยะไปสมทบซึ่งเป็นอาหารไทยที่ง่ายที่สุดแล้ว เราไม่ต้องแบบอะไรเยอะแยะมากมาย เอาเป็นว่าวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะคะทุกคนคือ บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย สิหอบไปเฮ็ดหยังมันมีซื้อกิน แม่นมันมีซื้อกินแล้วมันแพงเจ้าเบิงแพ็คเนี่ย นับใบได้เลย100นี่นับใบได้เลย เจ้ากินได้จักเทื่อ แม่นบ่พี่น้อง วันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ มาแบบสั้นๆ สรุปสั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความนะคะ กับคำถามที่ถามว่าทำไมต้องขนเครื่องปรุง ใบมะกรูดใบนู่นนี่นั่นมาต่างประเทศ ให้ยุ่งยากวุ่นวาย ให้หนัก ที่จริงมันไม่หนักหรอกเราตากแห้งมาแต่ มันแพงค่ะทุกคนที่นี่มันแพง ซื้อมาเอ้ยเราเอามาเนี่ยเราแพ็คมาจากเมืองไทยเนี่ยเป็นการประหยัดเงินนะคะทุกคนแล้วมันคุ้มมากที่เราเอามานะเดี๋ยวเอาให้ดู ซึ่งหมดไปแล้วนะคะอันนี้คือใบมะกรูดตากแห้งถุงนี้น่าจะอยู่ที่4 ลิตรไหม จำไม่ได้นะคะ นี่ค่ะมันใหญ่มากนะทุกคน4 ลิตรไหมประมาณ4 ลิตรได้4หรือ5 ลิตรได้ประมาณนี้นะ จำไม่ได้ละ แล้วเอามา4แพ็คเนี่ย ก็แจกเพื่อนๆไปบ้างนะคะแจกญาติพี่น้องของสามีไปบ้างแล้วก็ญาติเขาบางที แจกเพื่อนไปด้วยอะไรอย่างนี้นะคะนี่ค่ะ เรากินได้เกือบ2 ปีนะคะทุกคน4ถุงนี้กินได้เกือบ2 ปีแล้วเราเอามาแบบโดยไม่ได้ซื้อด้วยมันเป็นของฟรีจากที่บ้านแล้วเราตากแห้งมาคือมันคุ้มนะคะทุกคนกับ เนี่ย แพ็คนี้ราคา100 บาท ใส่แกง2เทื่อกับเบิด3เทื่อกับเบิด บางคนก็สิคิดว่าเจ้าก็ประหยัดกินติล่ะบ่ได้มันบ่แซ่บพี่น้องมันบ่จวด ถ้าทำกับข้าวเครื่องไม่ถึงมันก็ไม่อร่อยนะคะทุกคน วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนเสียงมันดังเพราะว่า ข้างบ้านเขาทำครัวใหม่นะคะก็จะมีการเจาะพื้นเจาะอะไรอย่างนี้เนาะไปแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ ทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนก็ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีจ้า